รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ คุณพ่อกับเป้และทีมงานยังถ่ายทำรายการสุดหล้าฟ้าเขียว ชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย อยู่ที่อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ที่อำเภอนี้มีถ้ำหินปูนซึ่งมีประติมากรรมถ้ำสวยงามมหัศจรรย์หลายถ้ำที่แตกต่างกัน และทางรายการได้นำเสนอไปแล้วสองถ้ำได้แก่ถ้ำคลังและถ้ำเขานาพลุ ในตอนนี้จะนำท่านผู้ชมไปร่วมสำรวจถ้ำเพชร
เป็นอีกหนึ่งในอัญมณีแห่งถ้ำนะฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของสัตว์ถ้ำที่เราพบนะ
ซึ่งนอกจากประติมากรรมถ้ำชนิดต่างๆแล้ว ยังมีหนอนถ้ำจำนวนมาก ชักใยกระจายดักแมลงเป็นอาหารอยู่หลายจุดในถ้ำ ซึ่งคุณพ่อได้เกริ่นให้ทราบไปแล้วในตอนที่แล้วนะคะ ขอให้คุณพ่อเริ่มเล่าถึงการสำรวจถ้ำเพชรได้แล้วค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เมื่อคณะของเราเดินทางไปถึงถ้ำเพชร ซึ่งที่หน้าถ้ำมีพระพุทธรูปหลายองค์ ประดิษฐานอยู่ ซึ่งเราก็ได้ไปกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วเราก็เดินไปยังปากถ้ำ ได้พบคุณเขตเทพชัย อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีวงศ์ ซึ่งริเริ่มผลิตกาแฟมูลขังคาว บ้านบางเหลียว ตำบลคีรีวงศ์ อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ ซึ่งอยู่ในชมรมคนรักถ้ำกระบี่ และจะร่วมเป็นไกด์ในการสำรวจถ้ำเพชรให้เราด้วย มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ถึงการใช้ประโยชน์จากมูลค้างคาวในถ้ำต่างๆมาผลิตเป็นกาแฟมูลค้างคาว
เป็นเครื่องบด แบบ คนโบราณสมัยก่อน ตัวติดกาแฟ
และได้ชงกาแฟมูลค้างคาวให้พวกเราได้ชิมอีกด้วยครับ
กาแฟมูลค้างคาวนะครับเป็นกาแฟอินทรีย์ใช้เฉพาะปุ๋ยมูลค้างคาวกาแฟที่ได้รับ จี ไอ แล้วก็เป็นกาแฟพันธุ์พื้นถิ่นเนื่องจากชาวบ้านเอา มูลค้างคาวในถ้ำ พาไปใส่ต้นผัก แล้วรดน้ำทุกวันทุกวันก็ มีต้นกล้าเล็กๆเป็นต้นกาแฟงอกขึ้นมา แสดงว่าได้เม็ดพันธุ์ที่คัดสรรมาจากโดยค้างคาวจึงพาไปปลูกขยายพันธุ์ขึ้นแล้วก็ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวจึงเรียกว่ากาแฟมูลค้างคาวครับ
ถ้าเรามีกาแฟซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของกระบี่เนี่ยมาสาธิตให้ดู นะซึ่งเขาบอกว่าค้างคาวเนี่ยไปกินผลไม้ซึ่งมีประโยชน์ นะออกหวานออกต่างๆแล้วก็มาถ่ายมูลออกมาก็มาใช้ ใช้ประโยชน์
มีครับ
เป็นไงลูก
ก็รสชาติดีนะคะ
เหรอ
ก็เมื่อกี้
อืมชอบจริงเหรอ
ใส่หญ้าหวานไปนิดนึง
แล้ว
ไม่มากครับกาแฟ
มีการ
ได้เม็ดพันธุ์มาจากมูลค้างคาวที่อยู่ในถ้ำ เนื่องจากชาวบ้านไป
เมื่อพร้อมแล้ว คณะของเราก็ทยอยเดินเข้าไปในถ้ำ ซึ่งปากถ้ำไม่กว้างมากนัก แต่ก็เดินโดยสะดวก บนทางเดินที่เป็นพื้นราบเป็นส่วนใหญ่ บันไดก็ยังดี
ครับผม
เพราะเข้าไปไม่ไกลนัก ก็ไปถึงโถงที่หนึ่ง มีจุดเด่นเป็นหินน้ำไหลขนาดใหญ่มาก เกิดจากหินน้ำไหลหลายแท่ง ตั้งเรียงเป็นแนวหน้ากระดาน ซึ่งจำนวนครึ่งหนึ่ง มีประกายเพชรระยิบระยับปรากฏอยู่บนผิว ของหินน้ำไหล ซึ่งเป็นที่มาของชื่อถ้ำเพชรครับ เพราะใช้เวลาอยู่นานที่หินน้ำไหลแท่งนี้ เพราะไกด์น้องบอกเราว่า เมื่อใครไปยืนอยู่หน้าหินน้ำไหล และฉายไฟไปยังผู้นั้น แสงไฟที่ปรากฏบน ผิวหินน้ำไหลแท่งนั้น จะทำให้ผิวหินเป็นสีเดียวกับสีเสื้อที่ผู้นั้นสวมใส่อยู่ พวกเราก็ผลัดกันเข้าไปยืนหน้าหินน้ำไหล ให้ฉายไฟไปกระทบตัวเรา และผ่านไปยังผิวของหินน้ำไหล ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ผิวหินได้เปลี่ยนเป็นสีเดียวกับเสื้อของผู้นั้น อีกด้านหนึ่งของโถง เราได้พบหินน้ำไหลสองกลุ่ม มีประกายเพชรระยิบระยับ โอบล้อมรอบทำนบหินปูน ซึ่งมีน้ำใสมากไหลล้นลงสู่ทำนบด้านล่าง ให้ภาพหินน้ำไหลสีขาว สะท้อนในน้ำใสของทำนบหินปูน ซึ่งสวยงามมากครับ
ด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมา ตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
เราได้ออกจากโถงที่หนึ่งเดินต่อไปที่โถงที่สองผ่านใต้เพดานถ้ำซึ่งมีหินย้อยรูปทรงประหลาดเช่นเดียวกับที่พบในโถงที่หนึ่งจำนวนมากที่ห้อยลงมาจากเพดานถ้ำครับแล้วก็เข้าสู่บริเวณโถงที่มีเพดานสูงและหินน้ำไหลกลุ่มหนึ่งทอดลดหลั่นลงมาจนถึงทำนบหินปูนหลายอันซึ่งในอดีตเนี่ยจุดตรงเนี้ยเป็นจุดรองรับน้ำที่ไหลลงมาจากผนังถ้ำแต่ปัจจุบันเนี่ยได้ระเหยไปหมดละเหลือแต่แร่ชนิดต่างๆซึ่งบางส่วนเนี่ยก็กลายเป็นผลึกดูแล้วเหมือนน้ำจริงๆปรากฏอยู่ในทำนบหินปูนเหล่านั้นหินน้ำไหลแท่งใดที่มีแร่แคลไซต์มากก็จะมีสีขาวต่างจากหินน้ำไหลแท่งอื่นๆที่มีแต่แร่หินปูนครับ ท่านอาจารย์นิวัฒน์กับไกด์น้องพาเราเดินลึกเข้าไปในโถงที่สองเนี่ย เพื่อตามหาสิ่งที่เราอยากจะพบมากที่สุด รู้ไหมครับอะไรในถ้ำเนี้ยมันคือ ใยหนอนถ้ำและตัวหนอนถ้ำซึ่งทราบมาก่อนล่วงหน้าแล้วว่าในถ้ำเพชรเนี่ยมีใยหนอนถ้ำจำนวนมากและหลายจุด
ไกด์น้องครับ อันนี้หนอนถ้ำหรือเปล่าครับ
อันนี้ดูดีๆมันไม่ใช่หนอนถ้ำนะครับผม อันเนี้ยเป็นจุดที่บ่งบอกเราว่านะครับมีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานบางหน่วยงานนะครับกำลังมา วิจัยและก็เรียนรู้กับหินบริเวณนี้อยู่นะครับผม ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยไม่สามารถเอาออกไปได้นะครับผม
ในที่สุดเราก็มาพบจุดแรกของใยหนอนถ้ำ ซึ่งไม่ได้ผิดหวังเลยครับที่เนี่ย ใยหนอนถ้ำมีจำนวนมากมายจริงๆและยังมีแมลงชนิดต่างๆซึ่งเป็นเหยื่อของตัวหนอน ติดอยู่บนเส้นใยซึ่งเหนียวหนึบ รอให้ตัวหนอนซึ่งเป็นตัวอ่อนของแมลงวันถ้ำ มากินเป็นอาหาร
ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับก็คือ หนอนถ้ำนะครับผมของถ้ำเพชรนะครับผมหนอนถ้ำเนี่ยนะครับจะลักษณะคล้ายๆกับไส้เดือนตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ชักใยที่เป็นคล้ายๆกับใยแมงมุมนะครับแต่ก็ชักใยมาเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับเพื่อดักแมลงนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งใน เครื่องประดับของถ้ำเพชรแห่งนี้นะครับผม อัญมณีแห่งถ้ำนะฮะ
ตัวแมลงวันถ้ำและใยหนอนเนี่ย จะพบได้ในถ้ำที่มีความชื้นค่อนข้างสูงตัวหนอนถ้ำจะมีลำตัวยาวขาวใส ยามเมื่อต้องแสงไฟสะท้อนเนี่ย ทำให้ถูกเรียกว่าหนอนเรืองแสง แต่ไม่ใช่หนอนเรืองแสงที่ประกายแสงด้วยตัวของเขาเองนะครับ ซึ่งหนอนเรืองแสงที่มีประกายแสงอยู่ในตัวเองเนี่ย ส่วนมากเราจะพบอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ไกด์น้องได้ส่องไฟลงไปบนพื้นถ้ำ แล้วบอกให้เราดูแมงมุมชนิดหนึ่ง ตัวนี้เรียกว่าแมงมุมพเนจร ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า Huntsman Spider ขณะที่ดูแมงมุมตัวนั้นน่ะ ก็ยังมีกิ้งกือ สีขาวเลื้อยลอดขาอันยาวของ แมงมุมพเนจรมาพอดี เลยทำให้ตัวแมงมุมพเนจรกับกิ้งกือถ้ำอยู่ในภาพเดียวกันอันนี้น่า น่าสนใจหาจังหวะถ่ายได้ค่อนข้างยากเหมือนกัน นอกจากนั้นในบริเวณเดียวกัน ยังได้พบ แมงมุมอีกชนิดหนึ่ง ก็คือแมงมุมแส้ ที่ถูกเรียกเช่นนั้น เพราะ เขามีขาหน้าที่เรียว เล็กยาวยื่นออกมา เหมือนกับแส้ จึงเป็นที่มาของชื่อครับ
บริเวณที่เราเดินลึกเข้ามาในถ้ำจะเรียกว่าเป็นอาณาจักรของใยหนอนถ้ำก็ได้นะคะ เพราะได้พบใยหนอนถ้ำหลายจุดด้วยกัน และแต่ละจุดก็มีใยหนอนห้อยลงมาจำนวนมาก ซึ่งคุณคงศักดิ์ได้เล่าถึงใยหนอนถ้ำจุดที่หนึ่งที่เราได้พบไปแล้ว คุณพ่อกับเป้เดินต่อไปยังจุดที่สอง ซึ่งก่อนจะถึงเราได้พบตัวดักแด้ซึ่งเป็นหนอนที่เติบโตเต็มที่ในถุงเส้นใยที่สร้างขึ้นมา เพื่อหุ้มห่อตนเองกลายเป็นตัวโตเต็มวัยออกล่าแมลงที่ขนาดใหญ่ขึ้น เราพบดักแด้ตัวนี้กำลังไต่บนสายใยเพื่อไปกินแมลงที่มาติดอยู่ที่ใยอันเหนียวหนึบ
เราไปเที่ยวด้วย
เป้ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าไม่เคยเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อนเลยค่ะ
ที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปไปที่ตรงนั้นพร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยว
เราเดินต่อไปไม่ไกลนัก ก็ถึงใยหนอนถ้ำจุดที่สอง ซึ่งมีจำนวนมากจริงๆเลยค่ะ และกระจายออกไปยังจุดย่อยๆ ในบริเวณนี้ซึ่งเป้เรียกว่าเป็นอาณาจักรของใยหนอนถ้ำจริงๆเลยค่ะ ไปฟังคุณพ่อเล่าถึงใยหนอนถ้ำที่จุดนี้กันค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ผมกับทีมงานก็มาที่ถ้ำเพชรที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ เราได้พบสิ่งที่เราตามหามาก็คือใยหนอนถ้ำที่เราพบนี่เรียกว่าเป็นอาณาจักรเลยนะครับ ที่เราเดินมาได้พบมาตลอด แต่ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หนาแน่นที่สุด เส้นพวกนี้ก็จะเป็นใยเพื่อดักแมลง เมื่อดักได้แล้วเนี่ยก็มีความเหนียวหนึบอยู่ เมื่อแมลงมาติดกับตัวหนอนก็จะค่อยไต่ลงมาเพื่อจะมากินแมลง ซึ่งเราก็พบสามสี่ตัวทำเช่นนั้น ผมเข้ามาดูใกล้ๆนะเนี่ยก็จะเห็นตัวตัวหนอน แล้วก็ใยหนอนเนี่ยสุดจะยาวนะ เราได้พบที่เนี่ยยาว ท่านจะเห็นว่าขนาดเท่าๆเท่ากันหมด ความยาวของของใยหนอนเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของสัตว์ถ้ำที่เราพบนะ
ที่จุดนี้พวกเราต่างคนต่างถ่ายภาพตัวหนอนถ้ำและใยหนอนถ้ำกันตามมุมที่ต้องการ เพราะว่ามีให้เลือกมากมายค่ะ เนื่องจากพวกเรามากันหลายคน ไกด์น้องจึงแนะนำวิธีดูใยหนอนถ้ำที่ถูกต้อง เพื่อไม่ให้ไปรบกวนและสร้างอันตรายให้กับตัวหนอนถ้ำและทำลายใยหนอนถ้ำไปด้วยค่ะ
ที่เห็นผมใส่แมสอย่างนี้นะครับไม่ใช่เพราะเป็นเพราะสถานการณ์โควิดอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าเป็นเพราะเวลาที่เรามาดูหนอนถ้ำนะครับเราต้องป้องกันนะครับลมหายใจของเรานะครับไม่ให้ไปกระทบกับเจ้าใยของหนอนถ้ำนะครับหรือแม้แต่เวลาเราเดินผ่านเร็วๆอย่างเงี้ยใยหนอนถ้ำก็จะปลิวมาพันกันนะครับทำให้ใยหนอนถ้ำเนี่ยจะพังนะครับพอใยหนอนถ้ำพังนะครับเจ้าหนอนถ้ำก็จะหากินไม่ได้นะครับอันนี้ต้องระวังครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ถ้ำเพชรนะคะ แล้วก็ไกด์ก็ได้นำเรามาชมไฮไลท์ของถ้ำนี้ก็คือหนอนถ้ำอะค่ะ เราจะเห็นว่าจะมีอยู่หลายจุดเลยนะคะในถ้ำนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ ว่าจะมีความแปลกตายังไงค่ะ แต่ตอนที่เราลุกนะคะ ก็ต้องแบบค่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราลุกเนี่ยบางทีแล้วตอนเราเคลื่อนไหวเนี่ยหนอนถ้ำนี่อาจจะแกว่งและทำให้ไปพันกันได้ค่ะ อาจจะหลุดร่วงมาถ้าเราจะดูระยะใกล้ขนาดนี้นะคะ ต้องถึงขนาดกั้นหายใจกันเลยทีเดียวค่ะ เรามาถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ของการได้พบใยหนอนถ้ำ ก็คือได้เห็นหนอนถ้ำตัวหนึ่ง สร้างใยดักเหยื่อและกำลังไต่ใยลงมาหาเหยื่อที่มาติดใยและปล่อยเมือกลงมาดูดตัวเหยื่อขึ้นมากิน ซึ่งทีมงานของเราได้นำปรากฏการณ์ที่ตื่นเต้นและพบยากนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับ นอกจากหินน้ำไหลที่สวยงาม และใยหนอนถ้ำกับตัวหนอนถ้ำแล้ว ยังมีประติมากรรมถ้ำอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งทีมงานของเราไม่เคยพบมาก่อน แล้วก็มาพบเป็นครั้งแรกในถ้ำเพชรนี้ ซึ่งอาจารย์ชัยพรได้อธิบายว่าเป็นส่วนที่หลงเหลือของไพโซไลต์ขนาดใหญ่ มีลักษณะเป็นก้อนกึ่งทรงกลมที่เกิดจากการพอกตัวของสารหินปูนเป็นองค์ประกอบหลัก ประกอบด้วยวงแหวนที่ศูนย์กลางสองวงขึ้นไป พบในแอ่งทำนบหินปูนที่มีน้ำหินปูนละลายอยู่ การเกิดก็คล้ายกับไข่มุกถ้ำครับ แต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ที่เห็นนั้นเป็นทำนบหินปูนที่แห้งไปนานแล้ว และเกิดการผุสลาย จึงเหลือแต่ฐานที่ติดกับพื้น จึงเห็นเป็นแผ่นวงกลมสองมิติ ที่มีลักษณะเป็นวงวงซ้อนกัน
ถ้าดูบนเผินเนี่ยมันจะคล้ายกับฐานของหินงอกแต่ปกติแล้วหินงอกจะมีลักษณะใหญ่กว่านี้แล้วก็ค่อยๆเรียวแต่ที่นี่นะครับหลังจากวิเคราะห์ดูเปรียบเทียบกับที่อื่นแล้วตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่มันมีเดิมเป็นน้ำขังแล้วก็เกิดการพอกตัวของสารหินปูนเป็นชั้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 นซึ่งเป็นเป็นลักษณะเป็นครึ่งวงกลมนะเหมือนเอาเอาวงกลมเล็กๆมาติดๆเหมือนที่เราที่เราเจอที่ถ้ำตาพลุนะครับ
ในตอนหน้าทีมงานของรายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทยซึ่งยังอยู่ที่อ่าวลึกในจังหวัดกระบี่ จะนำท่านผู้ชมไปสำรวจถ้ำผีหัวโต ซึ่งได้มีการค้นพบ ภาพเขียนสีจำนวนหลายร้อยภาพ และกรมศิลปากร ได้กำหนดให้เป็นแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของภาคใต้ ซึ่งน่าชมอย่างยิ่งครับ เชิญติดตามชมในตอนหน้าได้ครับ ท่านผู้ชมครับก่อนจะจากกันผมกับทีมงานต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ที่ได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอดครับ วันนี้ต้องลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุด
มีลักษณะคล้ายมัมมี่นะครับผมเหมือนเอาเอาผ้ามาพันตรงตรงตรงตัวครับผม
ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น
คือผมมองในแง่ของความเป็นมรดกโลก
ครับอืม
มันมีวัฒนธรรมกับธรรมชาติ
อืม
ยิ่งมาดูยิ่งมา
ครับครับ
ฟังแล้วมาอ่านเนี่ยนะ
อืมอืม
มันมีสองอย่างนี้ครบ
สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณ